สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแยกชำหน่อ Colocasia black coral กันค่ะ จากก่อนหน้านี้นะคะที่เราได้ทำคลิปรีวิวนะคะ อัปเดตการเจริญเติบโตของ Colocasia black coral ต้นนี้นะคะ แล้วที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนั้นก็คือเขาจะมีออกมา 2 หน่อแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาตัด 1 หน่อนะคะ เพื่อไปแยกชำนั่นก็เป็นเพราะว่ามีลูกค้านะคะเขาซื้อ 1 หน่อแล้วนะคะ แล้วก็ทีแรกเนี่ยเราคิดว่าจะเอาไว้ตั้งแม่ทั้ง 2 หน่อเลยนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเงินมานะคะ หน่อหลุดเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดชำหน่อให้ดูกันเลยค่ะ และหน่อที่เราจะตัดนะคะ นั่นก็คือหน่อนี้นั่นเองจ้า ไม่รู้ว่าต้นนี้บังหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวโน้มไปตรงนี้นิดนึงโอเค นี่นะคะ ก่อนที่เราจะตัดเราก็จะแหวกดูก่อนนะคะ นี่เลย ตำแหน่งที่เราจะตัดก็คือนี่นะคะ ตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือ ข้อนะคะที่มันมีรากออกมาแล้วนะคะ เป็นปลายไหลนั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าไหลหรือว่าหน่อได้เนาะเพราะว่าถ้าเป็นหน่อเนี่ยเห็นส่วนใหญ่นะคะจะออกชิดต้นมากๆเลยนะคะ จะออกชิดต้นแม่มากๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยมีการออกห่างมาจากต้นแม่นะคะ ประมาณ1 คืบเนาะ แล้วเราก็สังเกตเห็นว่า ต่อจากปลายลักกี้ ยายลักกี้ เธอจะมาป่วนแบบนี้ไม่ได้นะ ฮะ โอ้โหป่วนมาก ดื้อ อ่ะ ต่อมาต่อกันก่อนโอ้โหเมื่อกี้กล้องเกือบร่วงเลยนะคะ อ่ะเอาใหม่นะ นี่นะคะทุกคนตรงนี้คือปลายไหลนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่มีรากออกมาเนาะ นะคะ แล้วก็เนี่ยเราสังเกตเห็นว่าต่อจากตรงนี้นะคะ ต่อจากปลายไหลมาเนี่ยตรงนี้เนี่ย ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะทุกคนเนี่ยตรงนี้มีข้ออยู่นะคะ ถ้าลูบไปนี่เป็นตุ่มๆเลยนะ ไม่แน่ใจว่าหน่อกำลังจะโผล่หรือเปล่านะ แต่เราจะตัดตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เรายังไม่ตัด เราจะทิ้งเขาไว้ให้แม่เลี้ยงไปก่อนเนาะเผื่อหน่อใหม่จะเกิดตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดข้อไหลปลายไหลตรงนี้กันเลยค่ะ โอเค เราจะตัดเลยนะจ๊ะ นี่เลยใช้มีดคมๆนะคะ ชึบลงไปเลย ปึ๊บนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาเนาะ
มันมีนม
นี่นะทุกคน โอ้ เห็นไหมคะ
มันก็
รากเพียบเลยนะคะ ปลายไหลอวบๆเลย นี่เลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการชำกันค่ะ ค่ะและหลังจากที่เรานะคะตัดหน่อโคลอนมาแล้วนะคะเราจะมาดูวิธีการชำกันเลยค่ะวัสดุในการชำในวันนี้นะคะเราจะใช้อะไรบ้างมาดูกันเลย วันนี้เราจะชำลงในกระถาง5นิ้วนะคะซึ่งวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากใครมีหรือไม่มีบางอย่างก็สามารถใช้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับเนาะ จะแช่น้ำก็ได้นะคะหรือไม่แช่น้ำก็ได้แต่อันนี้แช่น้ำมาประมาณครึ่งวันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นดินใบก้ามปูนะคะเล็กน้อยแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะหินภูเขาไฟถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าใครมีแค่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ใช้ได้นะคะ แล้วนี้เราก็จะใส่ในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะลงไปนิดหน่อยเท่านั้นเองหลังจากนั้นนะคะเราก็ผสมคลุกเคล้าวัสดุทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ
ตาย
ใครไม่มีปุ๋ยมูลไส้เดือนจะใส่เป็นออสโมโคสก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใส่นี่นะคะปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไปนะคะสักประมาณเนี่ยกำมือประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะแล้วก็ นำวัสดุปลูกเนี่ยลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ และหลังจากนั้นก็นำ นี่เลย นำหน่อมาวางลงไปนะคะจัดเรียงรากให้ดีนะคะ หลังจากนั้นก็ นำวัสดุปลูกใส่ลงไปนะคะ กดด้านข้างเนาะ ให้ ล็อกลำต้นนะคะล็อกลำต้นล็อกรากเขาไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยก็ได้เสียดาย หลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปวางในที่ร่มนะคะแล้วก็แนะนำให้มีถาดรองน้ำด้วยเนาะจะเป็นถาดไดโซะแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นถาดรองกระถางต้นไม้ก็ได้นะคะใส่น้ำหล่อไว้ค่ะก็ชำไว้นะคะสักระยะเวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะแล้วก็สามารถนำลงไปย้ายปลูกนะคะในกระถางใหญ่หรือว่าในวงบ่อที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะส่วนการปลูกนะคะจะปลูกแบบแห้งนะคะก็คือปลูกในดินไม่ว่าจะเป็นดินใบก้ามปูนะคะผสมกับมะพร้าวสับปุ๋ยคอกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะโดยมีถาดรองน้ำนะคะรองกระถางไว้ หรือใครนะคะจะปลูกแบบน้ำก็ได้ค่ะ ก็คือปลูกในดินเหนียวดินเลนนะคะ แบบต้นแม่ของต้นนี้เนี่ยก็ปลูกอยู่ในดินเหนียวดินเลนนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้หน่อได้ไวด้วยค่ะ เฉลี่ยแล้วต้นแม่ต้นนี้นะคะ ปลูกมาประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็ให้หน่อมา 2 หน่อแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ขายหน่อนี้นะคะ คืนทุนกลับมาแล้วค่ะ หลังจากชำได้ 5 วันนะคะ ไม่มีทิ้งใบเนาะ นี่เลย แล้วก็ ออกใบใหม่แล้วนะคะ หลอดกลางแล้วค่ะ ส่วนข้อที่ให้แม่เลี้ยงไว้ตอนนี้หน่อออกแล้วจ้า นี่เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย หน่องอกมาแล้วจ้า โชคดีนะคะที่ต้นนั้นเนี่ยตัดไปไวเนาะ เพราะถ้าทิ้งไว้ก็อาจจะโดนนี่เลย น่าจะเป็นแมลงนะคะ กัดตอนน้องที่เขากำลังเป็นหลอดอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ใบกำลังเริ่มกลาง พอกลางแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน น่าจะโดนแมลงนะคะ นี่แหละ โชคดีที่ต้นนั้นตัดไปก่อนเนาะ และนี่ก็คือแม่โครอนสวยๆนะคะ ใบใหม่เพิ่งกลางเลยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube Xin Fu ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Xin Fu plants ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามีการแบ่งปันต้นไม้นะคะ เราก็จะไปโพสต์ในเพจนั้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
คัดเอง เจ้าข้างกระเปรี้ยวอ่ะ